สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นจพ นางสาวพลภาชัยสุวรรณนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลรัตภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจรุมาสารมุน เป็นผู้พิเป็นผู้พิการที่ได้รับการจ้างงาน โรงพยาบาลรัตภูมิห้องกายภาพบำบัดค่ะ
ค่ะสำหรับโรงพยาบาลรัตภูมิของเรานะคะ อยู่ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข ในงานกายภาพบำบัดเราจะมีภารกิจในส่วนของในการส่งเสริมป้องกันรักษา และก็ฟื้นฟูสภาพให้กับผู้ป่วยนะคะ ที่ได้ที่ต้องการการรักษาทางกายภาพบำบัดค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยงานกายภาพของเรานะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนคนพิการนะคะ มาช่วยงานหนึ่งคนนะคะ ในตำแหน่งของผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดนะคะ โดยที่หน้าที่ภารกิจของผู้ช่วยของเรานะคะของคนพิการนะคะ ก็คือในส่วนของมีการคัดกรองนะคะ ในผู้ป่วยที่จะเข้ารับการรักษาทางกายภาพบำบัด บริการนัดหมายให้ผู้ป่วยนะคะ เข้ารับการรักษากายภาพบำบัดนะคะ การคัดกรองก็อาจจะประกอบด้วยการชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักวัดความดันนะคะ ให้แก่ผู้ป่วยนะคะ ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาทางกายภาพบำบัดค่ะ ทางทางโรงพยาบาลรัตภูมินะคะ ได้มีการสนับสนุนนะคะ ให้น้องเจรุมาศนะคะ ได้เข้ารับการรักษาต่อเนื่องนะคะ ในศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จนตอนนี้นะคะ น้องสามารถที่จะจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วนะคะ จากที่ตอนแรกน้อง มาด้วยวุฒิของ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ และเรายังมีการส่งเสริมนะคะ ให้น้องก้าวสู่ชุมชนมากขึ้น โดยการที่ให้น้องร่วมงานต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในชุมชน เช่น กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ หรือว่าการจัดเวที ผู้สูงอายุภายในชุมชนค่ะ ค่ะ การที่งานกายภาพบำบัดนะคะ ได้รับการสนับสนุนคนพิการนะคะ ในการเข้ามาทำงานในหน่วยงานนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราประสบปัญหาเกี่ยวกับบุคลากรที่ไม่เพียงพอในการให้บริการผู้ป่วยนะคะ การที่เราได้รับคนพิการมาช่วยช่วยงานทำให้การทำงานของเรานะคะคล่องตัวมากขึ้น ผู้ป่วยได้รับประโยชน์มากขึ้นนะคะสำหรับการที่มีคนพิการมาช่วยงานในหน่วยงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเจรุมาสารมุน เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยอาสานักกายภาพบำบัดค่ะ ค่ะ ก่อนได้รับการจ้างงานนะคะ จะต้องพึ่งพาพ่อแม่ในค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในครอบครัว ซึ่งทางครอบครัวจะมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายค่ะ ค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานนะคะ ได้มีส่วนร่วมในชุมชน เช่น สามารถแนะนำให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกายภาพบำบัดเกี่ยวกับกายภาพบำบัดเบื้องต้นให้คนในชุมชนค่ะ สำหรับการออกกำลังกาย ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์มาหลายซีซั่นค่ะ และได้ปฏิบัติตามหัวข้อการออกกำลังกาย ในหัวข้อต่างๆ เป็นประจำทุกวัน เช่น การออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที การดื่มน้ำให้เพียงพอ และการกินของกินที่ดีและมีประโยชน์ค่ะ ส่วนเรื่องของการเข้าร่วมกับชุมชนนะคะ มีการจัดกิจกรรมกับชมรมผู้สูงอายุในวันต่างๆ ดิฉันได้ไปเข้าร่วมโครงการกับทางโรงพยาบาลและชุมชนในทุกๆปีค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่ช่วยสนับสนุนในการจ้างงานให้คนพิการได้มีงานทำ ขอให้ทางบริษัทได้จ้างงานคนพิการในปีต่อๆไป ขอบคุณบริษัทมากๆค่ะ